แก้วน้ำชานะครับ ตรงนี้ปื๊บเป็นไงไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
จัดตารางเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ
มือนี้เป็นมือของสไปเดอร์แมนมีมีดแต่ไม่มีส้อมให้ปั่นใช่ไหม
หนูสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมหน่อย ยกมือขึ้นด้วยไม่ใช่ <laughs> สวัสดีค่ะด้วยทักทาย
เราวาดส้อมก่อนดีกว่านะครับตอน
FC ด้วยค่ะ
สวัสดีจ้า
นี้อีกข้างหนึ่งปึ๊บนี่ขีดมาแล้วหลังจากนั้นฉันก็จะวาดเป็นสี่ขีดอย่างนี้เย้ปากยิ้มได้
สวัสดีค่ะ ทักทายยามเช้า เช้าวันพุธเนาะค่ะนี่ก็เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้ว
รูปนี้กากบาทวงกลมสี่เหลี่ยมทำหน้าไม่พอใจเหมือนเศร้าๆเพราะว่าขาดเพื่อนใช่ไหมงั้นเอานี่ไปเลยสามเหลี่ยมละกันเราจะวาดรูปสามเหลี่ยมครับถึง
จัดตารางเรียน กำลังจัดตารางเรียน จัดตารางเรียนแล้วบ่พ่อยังมานั่งเปิดเบิ่งคอมพี่น้องสิเดียวง่ายบ่คะนี่
มีเพื่อนแล้ว ทีมเอ๊ะไหนบอกว่าพยากรณ์อากาศวันนี้แดดแจ่มใสทำไมฝนตกเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันวาดรูปลมให้ปึ๊บนี่ลมอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บแล้วก็กางมานะครับบังฝนให้
ถูกไหม ชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน ภาษาไทย
เย้ แต่เจ้าลิงตัวนี้ร้องไห้สงสัยจะไม่มีเพื่อนเพราะ
ยุงกัดดูเด็กมือแดง
ดีเหรอ
ฉะนั้นเราสร้างเพื่อนให้มันดีกว่าวาดรูปนะครับวาดเป็นหมีนะครับเอาไว้คุยเล่นกันได้นี่ตาสองจุดแล้วก็จมูกหนึ่งจุดแล้วก็วาดตัวก่อน
ทำไมไม่เก็บใส่กระเป๋าก่อนละหนู
เอ๊ะฉันมาเล่นกับนายแล้ว
เก็บใส่กระเป๋าก่อนเร็ว
ไม่ใช่เหรอเนี่ยสงสัยมันไม่ได้อยากจะมีเพื่อนเล่นมั้งหรือว่ามันจะหิวนะเอากล้วยไปดีกว่านี่วาดรูปกล้วยนะครับปึ๊บ
ตาดูคอมไป ถุงเท้าใส่ อย่าใส่ผิดข้างนะคะ
เป็นไงได้ไหมแกชอบใจใหญ่เลย มีคนผ่านทางแล้วก็อีกคนร้องไห้อยู่เหรอเดี๋ยวนะใส่แว่น
วันนี้เอาเสื้อแขนยาวไปด้วยไหมลูก เอาไปด้วยไหม รู้สึกว่ามันจะร้อนๆนะ
ไหนลองวาดรูปแว่นปึ๊บ
ร้อนๆอยู่ แต่อากาศเย็นแต่มันก็จะร้อนๆอยู่
ใส่แว่นให้นะครับปึ๊บทางนี้ได้ไหม
เป็นร้อนๆ
ไม่ได้ผลนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะ
เป็นไร
มีหนวด3คนแต่อีกคนไม่มีหนวดหรือว่าเราต้องวาดรูปหนวดทุกคนเดี๋ยวลองดูนะครับวาดหนวดให้เหมือนกันปึ๊บนี่เป็น่ไงได้ไหม
คันมือ เมื่อคืนคุณแม เนืองนั่งดึงยางกางเกงค่ะ
แกสำเร็จแต่เจ้าแมวแกปีนขึ้นไปได้แต่ลงมาไม่ได้เหรอเนี่ย
ได้ประมาณ 50-60 ตัวมั้งคะนี่
เดี๋ยวฉันทำบันไดลงให้แกเอง
นี่ก็ดึงยางค่ะเช้ามากก็สิดึงยางว่าสิดึงยางก็สิดึงอยู่ค่ะ
ปึ๊บลงมาแล้วอีกฝั่งนี้จึ๊บจึ๊บขีดเป็นบันไดอ่ะเจ้าแมวลงมาเลย
นี่ค่ะ ดึงยางเมื่อคืน ดึงยางรอส่งออเดอร์ไหมพี่
ไม่มีหัวนี่
นี่ก็เครื่องดึงยาง
นี่ไม่ใช่ผีนะครับ
อันนี้ก็ดึงยางไว้แล้วค่ะ
ดู
เตรียมดึงยางค่ะตัวนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะผ่านไม่ได้นะครับ
เตรียมดึงยาง
ลบไม่ใช่อันนี้นะครับ
เครื่องดึงยาง
แกล้งเล่นได้ต้องอย่างนี้อันนี้เป็นเกม
จ้ะ
XO ง่ายๆเลยโอก็ตรงกลางสิแล้วก็ขีดให้เลย
อยู่กับผ้านะคะนี่จะมีจักรอยู่ในบ้าน
มาเรียบร้อยนะครับ เอ้ยฉันร้อนมากเลยร้อนจนตัวไหม้จะสุกอยู่แล้วเนี่ย
อ้าว ถึงไหนแล้วคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันช่วยเองนี่เอาฝน
ก็จะได้เอาใส่กระเป๋าเลยลูก นั่นแหละ จะได้ดูแบบสบายใจไง เอาวันนี้วันพุธเนาะ ใส่ชุดพละค่ะ คุณหนู เตรียมตัวไปส่ง ลืมอะไร ลืมเหรอ ลืมเหรอคะ นู่นฝั่งนู้นก็รอ จากตัวนู้นกำลังรอไอ้ ลาขาพงแล้วรอลาขาใส่หัวยาง
วาดเป็นเมฆนะครับแล้วก็วาดเป็นฝนได้ไหมเอ๊ะเดี๋ยวนะ ดูเหมือนว่า
เอาตาเบิ่งสิบบ่หูจักเทีย
จะไม่ได้ผลนะเนี่ยเราขีดไปเยอะแล้ว
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมเนาะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนวิธีการเราทาครีมให้เลยนี่ทาครีมทั้งตัวนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบัตรแน่เลยอ่ะเดี๋ยวเรา
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าทุกคนจ้า สวัสดีตะกี้แฟนเพจตะกี้ channel เนาะพี่น้อง ทักทายยามเช้าคุณหนูทำอะไร เตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วค่ะทุกคนกำลังจัดตารางเรียนอยู่จ้ะ